แต่พอดีอยากจะมีเรื่องฝากอีกเรื่องหนึ่ง ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า เห็นประเทศไทยเป็นเหมือนเฟอร์รารี่ 12 สูบ ตอนนี้วิ่งไป 6 สูบ ท่านนายกคงจะหมายถึงเฟอร์รารี่รุ่น 812 Superfast ราคาประมาณ 30 กว่าล้านครับพี่น้อง นั่งได้แค่2 คน ไม่รู้ว่ามีใครในที่นี้รวมถึงผมว่าจะมีโอกาสซื้อรถคันละ30 ล้าน 40 ล้านเหมือนกับคนอื่นเขาบ้าง เหมือนกับคน 1% ในประเทศไทยที่เขาซื้อได้ ถ้าเขาอยากจะเป็นเฟอร์รารี่ ผมขอเป็น electronic bus ที่ทำในอีสานได้ไหมพี่น้อง มันอาจจะช้ากว่าแต่มันไปด้วยกันได้ เฟอร์รารี่มันนั่งได้อย่างมากแค่2 คน สวัสดีครับอุดรธานี คิดว่าหลายๆสบายดีบ่ คิดฮอดขนาดไหนเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนยังอยู่สบายวันนี้มาหาพี่น้องที่อุดรธานีแล้วครับ จะให้ไปไหนได้ถ้า ไม่มาเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องที่อุดรธานี มาที่ไหลก็ม่วนคักคัก ว่าอีสานยังพอได้ต้องขออภัยด้วย แต่พอเป็น อันนี้ต้องต้นทีมงานสสอีสานอยู่แถวเนี้ยเป็นสสมาตั้งหลายปีบอกให้ซ้อมให้หัวหน้าว่าอีสานยังไม่ได้สักทีหนึ่งยังไงตบมือให้สสอีสานเลยแล้ว แต่อ๋อต้องมาเป็นเขยอุดรใช่ไหม แต่ทุกครั้งที่มาที่อุดรครับพี่น้อง ก็มีแต่ความม่วนคักคักเพราะได้มาเจอพ่อแม่พี่น้องชาวอุดร ได้มากินอาหารอร่อยอร่อย ได้มาเจอที่เที่ยวดีๆได้มาเห็นในเรื่องเกี่ยวกับ ศักยภาพในการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นบ้านเชียงของไม่ว่าจะเป็นหนองประจักษ์ไม่ว่าจะเป็นทะเลบัวแดงอันนี้คือของดีของพี่น้องชาวอุดรธานี แล้วเมื่อวานก็เพิ่งอภิปรายงบประมาณแผ่นดินเสร็จ วันนี้ก็เลยมาจัดงานที่เขาเรียกว่า Policy Festival ความตั้งใจของพรรคก้าวไกลก็คืออยากจะให้นโยบายเรื่องการเมืองเป็นเรื่องสนุก การเมืองเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้สำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อุดรธานีหรือว่าที่อีสานครับพ่อแม่พี่น้อง ผมมากี่ครั้งกี่หนอย่างที่เล่าให้พี่น้องฟังไปเมื่อกี้ ว่าของดี ว่าจุดแข็งของพี่น้องชาวอุดรพี่น้องชาวอีสานก็คือพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานชาวอีสานชาวอุดร ลองดูว่าฟังผมพูดอยู่หรือเปล่า ก็จะเอาอุดรบวกกับอีสานไปเลย มันก็แค่นั้นนะแหม ว่าจุดแข็งของพ่อแม่พี่น้องจุดแข็งของพื้นที่อีสานก็คือคนอีสานนั่นเอง จุดแข็งของอุดรก็คือคนอุดรนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม ยังมีอุปสรรคยังมีข้อจำกัดอีกมากมาย อย่างเมื่อวานที่ได้อภิปรายไปเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณแผ่นดิน ใช้กันปีละ 3.7 ล้านล้านบาท แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะตรงจุดตอบโจทย์แก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องสามารถที่จะทำให้อุดร Beyond Limit กับเขาได้เหมือนอย่างที่เตรียมงานเขาพยายามเอาไว้หรือไม่ ความคิดสร้างสรรค์ของพ่อแม่พี่น้องชาวอุดร ความเป็นมืออาชีพเรียนรู้ได้ไวของพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานมันถูกจำกัดโดยหลายๆข้อครับ ที่กรุงเทพผมพูดถึงเรื่อง6 Big Bang เรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ดีเรื่องการศึกษาก็ดีที่เป็นวาระเฉพาะหน้าแต่พรรคก้าวไกลของเราไม่เหมือนกับพรรคอื่น เราคิดถึงเรื่องวาระเฉพาะการด้วยครับพี่ มันไม่ใช่แค่เรื่องเฉพาะหน้าที่แค่กู้มาแจกแล้วปัญหามันจะหายไป มันยังมีขอบพระคุณมากครับมาอุดรก็จะรอขึ้นหน่อยครับ มันยังมีวาระเฉพาะการมันยังมีเรื่องที่ซ่อนไว้ใต้พรมอีกมากมายครับพี่น้องที่มันต้องได้รับการแก้ไข อย่างน้อยที่สุดก็คืออำนาจในการตัดสินใจวงที่หนึ่ง อันที่สองคืออำนาจของงบประมาณอันที่สามคือ อำนาจเกี่ยวกับกฎหมายเพราะฉะนั้นคนที่เป็นพรรคการเมืองที่ดีนักการเมืองที่ดีที่ต้องการจะแก้ไขปัญหาให้ได้ต้องมีอำนาจในการตัดสินใจอำนาจงบประมาณและอำนาจเกี่ยวกับกฎหมาย ตั้งแต่เราเลือกตั้งกันมาคราวที่แล้วพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรให้คะแนนเรามา 220,000 คะแนนตอนอนาคตใหม่ให้มา 140,000 ขึ้นมาเกือบ100,000ตบมือให้ตัวเองหน่อยเลย คราวหน้านี่ว่าจะเอาสัก 350,000 400,000 เพิ่มอีก2เท่าได้ไม่ได้ครับพี่น้อง ที่จะเอาอำนาจไปเอาสสเพิ่มมากกว่าเขตหนึ่งณัฐพงศ์เอานายกอบจ.คณิสรไปด้วย เพราะต้องการอำนาจในการตัดสินใจนั่นคือการกระจายอำนาจ นั่นคืออำนาจเกี่ยวกับการเงินนั่นคืองบประมาณซึ่งเข้าใจว่าสสเท้งณัฐพงศ์อีกคนหนึ่งนั่นลงแล้วมีสองณัฐพงศ์คนหนึ่งณัฐพงศ์บางแคอีกคนหนึ่งณัฐพงศ์อุดร สองคนนี้ก็ทำงานเป็นสองประสานกันเขาก็เล่าให้ฟังแล้วว่างบประมาณแผ่นดินงบประมาณอุดรมันไม่ตอบโจทย์คนอุดรยังไงแล้วยังมีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายที่พรรคก้าวไกลพยายามจะแก้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่หาเสียงเมื่อปีที่แล้วก่อนพฤษภาคมลงมาหาเสียงกับเลขาพรรค เลขาพรรคคนขอนแก่นอยู่ไหนเนี่ย คนนี้นี่เล่นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายที่ดิน ทั้ง ครับว่าไงครับ บ่ได้ยินบ่ ค่อยว่าบ่ได้ยิน ได้ยินบ่ แล้วนี่เขามาขัดจังหวะผมทำไมเนี่ย <laughs> ช่วยๆเลย กฎหมายที่จะมาแก้ไขเรื่องเกี่ยวกับที่ดินในการปลดล็อกยกตัวอย่าง ในอุดรทั้งหมดนี่13 ล้านไร่ ถึงไหม ประมาณนั้นเยอะประมาณนั้น2 ล้านไร่นี่ก็เป็นที่ป่าไปแล้วอีก 1.7 ล้านไร่ก็เป็นที่สปก.ไปแล้วมันจึงไม่เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจครับที่ 75% ของคนในประเทศนี้ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองครับพี่น้อง ในขณะเดียวกันได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาเมื่อวานพี่น้องได้อ่านข่าวไหมกระทรวงมหาดไทยเขากำลังคิดศึกษา เขายังไม่ได้จะทำนะเขาแค่ศึกษาเฉยๆว่าอยากจะปลดล็อกอยากจะให้คอนโดให้คนต่างด้าวเข้ามาซื้อเพิ่มจาก 49% ได้เป็น 75% ผมไม่ว่าอะไรเลยถ้าแก้ปัญหาที่ดินให้คนอุดรก่อน รัฐบาลคนไทยมันก็ต้องแก้ปัญหาให้คนไทยก่อนคนต่างด้าวใช่ไม่ใช่พี่น้อง ถ้าทำไปพร้อมๆกันผมไม่ว่าผมไม่ได้เป็นฝ่ายค้านที่ค้านทุกเรื่องเราเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกที่เอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง อยากจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจอยากจะขับเคลื่อนเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เดี๋ยวค่อยมาคุยกันมันมีทั้งข้อดีข้อเสียอันนี้ว่ากันได้แต่ถ้า 75% ของพี่น้องประชาชนคนไทยยังไม่มีกรรมสิทธิ์เป็นของตัวเองนี่มันเป็นไปได้ยังไงครับพี่น้องสปก.ก็ไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ถูกไม่ถูก หนองวัวซอที่ราชพัสดุก็ให้พี่น้องเช่าถูกไม่ถูก แล้วถ้ามันไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์มันเอาที่ดินพวกนี้มันไม่มีโฉนดเนี่ยมันไปตึงแบงค์ได้ไหมพี่น้อง เอาไปให้ธกส.เขาก็ไม่ให้เต็มมูลค่าใช่ไหม ดอกเบี้ยเขาก็คิดสูง แล้วอย่างนี้มันก็เป็นข้อจำกัดเอาแค่ข้อเดียวเนี่ย ยังไม่ต้องพูดเรื่องน้ำยังไม่ต้องพูดเรื่องหนี้สินไอ้ความคิดสร้างสรรค์ของคนอุดร ไอ้ความเป็นมืออาชีพความขยันของคนอีสาน มันจะได้รับการปลดล็อกให้อุดร Beyond Limit ได้จังใดครับพี่น้องครับ อันนี้ คือสาเหตุ ที่พรรคของเราเวลาทำการเมืองให้มันเป็นเรื่องเป็นไปได้ ให้เป็นการเมืองที่เป็นเรื่องสนุก ไอ้เรื่องที่มันเครียดก็ทำให้มันเป็นเกมซะอย่างที่ทำอยู่ข้างหลังนั้น ให้พี่น้องได้เข้าใจว่าภาษีที่มันเสียไปภาษีที่มันจัดเก็บไปเนี่ยเข้าร้าน Eve and Boy ซื้อแปรงสีฟันก็เสียภาษี 7% เข้าซื้อกางเกงยีนแม็กของคนไทยก็เสียอีก 7% รวยดีมีจนเสีย 7% เท่ากันหมด แต่คนบางคนเขารวยมี 80,000 บาทต่อเดือนไอ้ 7% ของเขากับของเรามันได้เดือนละ 7,500 ราคามันก็ไม่เท่าหลักภาษีสัดส่วนภาษีมันก็บ่เท่ากัน จุกมาจุก มันถึงต้องการที่จะได้ไอ้อำนาจรัฐในการตัดสินใจ ได้อำนาจเกี่ยวกับการบริหารงบประมาณอำนาจในการแก้ไขกฎหมาย ให้อุดรสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ อันนี้คือความตั้งใจของการทำ Policy Fest การทำการเมืองแบบของพรรคก้าวไกล ที่มาในวันนี้พี่น้องได้พบกับสสภาคอีสานสสจากบางแคได้พบกับหัวหน้าทั้งผู้นำฝ่ายค้านทั้งเลขาเท่านี้ยังไม่พอ ผมเข้าใจว่าพรุ่งนี้ผู้นำฝ่ายค้านพี่ชายอันเป็นที่รักของผมยืนยิ้มอยู่ข้างหลังมีโคล่าตบมือให้พี่เมียของเราหน่อยแล้ว ยังจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านเชิงรุกลงพื้นที่ต่อเนื่อง เกี่ยวกับเรื่องน้ำพี่น้องทราบไหมครับว่าประเทศไทยของเราที่เป็นประเทศเกษตรกรรมมีพื้นที่ชลประทานอยู่เท่าไหร่ แค่ 24% เท่านั้นอีก 75% ไม่มีชลประทาน ไอ้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่นอกชลประทานเนี่ยปีนี้เขาให้งบมา 7,000 กว่าทำได้แค่ 1% ทำได้แค่ 1% เท่านั้นเพราะฉะนั้นยังมีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรอีกจำนวนมากที่ ยังไม่มีการเข้าถึงน้ำถ้าเขาอยู่นอกเขตชลประทานณปัจจุบัน อันนี้เลยเป็นความตั้งใจของฝ่ายค้านเชิงรุกที่ผู้นำฝ่ายค้านได้ข่าวว่าพรุ่งนี้ก็จะมีพรรคไทยสร้างไทยมาด้วยพรรคเป็นธรรมมาด้วยแล้วก็ยังมีอีกหลายๆพรรคที่จะมารวมพลังกันให้พี่น้องประชาชนได้รู้สึกได้ให้พี่น้องชาวอุดรรู้สึกได้ว่าฝ่ายค้านตั้งใจทำงานให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้อยากจะฝากไปถึงรัฐบาลจริงๆก็ไม่มีอะไรต้องฝากมากเพราะว่า3 วันที่ผ่านมาก็ฝากไปแล้ว3 วันในสภา ตอนที่อภิปรายงบประมาณก็จัดหนักจัดเต็มกันไปแล้ว แต่พอดีอยากจะมีเรื่องฝากอีกเรื่องหนึ่ง ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า เห็นประเทศไทยเป็นเหมือนเฟอร์รารี่ 12 สูบ ตอนนี้วิ่งไป6 สูบ ท่านนายกคงจะหมายถึงเฟอร์รารี่รุ่น 812 Superfast ราคาประมาณ30 กว่าล้านครับพี่น้อง นั่งได้แค่2 คน ไม่รู้ว่ามีใครในที่นี้รวมถึงผมว่าจะมีโอกาสซื้อรถคันละ30 ล้าน 40 ล้านเหมือนกับคนอื่นเขาบ้าง เหมือนกับคน 1% ในประเทศไทยที่เขาซื้อได้ ถ้าเขาอยากจะเป็นเฟอร์รารี่ ผมขอเป็น electronic bus ที่ทำในอีสานได้ไหมพี่น้อง มันอาจจะช้ากว่าแต่มันไปด้วยกันได้ เฟอร์รารี่มันนั่งได้อย่างมากแค่2 คน รถบัสที่มันมาจากอิเล็กทรอนิกส์ที่มันทำโดยฝีมือ made in อีสานมันนั่งได้ทีหนึ่ง20 คน ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมสร้างงานให้คนอีสาน คันหนึ่งถ้าทำในประเทศไทยเข้าใจว่าคันละ7 ล้านบาท เฟอร์รารี่คันหนึ่งเท่ากับรถ E-Bus E-Tram 5 คัน 2 คนกับ100 คนผมขอเป็นสสฝ่ายค้านที่ดูแลคน100 คนให้ไม่ทอดทิ้งสิ่งแวดล้อมสร้างงานให้กับประเทศไทยขอ Made in Thailand ไม่ Made in Italy ดีกว่า สุดท้ายแล้วครับพี่น้องนอกจากเรื่องเศรษฐกิจที่ได้พูดไป เรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยซึ่งเป็นหนึ่งในบิ๊กแบง คราวที่แล้วเป็นการเลือกตั้งที่ผมภูมิใจมากครับพี่น้อง ไม่มีอะไรต้องเสียใจเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะผมเป็นส่วนหนึ่งของการเลือกตั้งที่มีผู้มาใช้สิทธิ์มากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยครับพี่น้องครับ มากกว่า 76% ของคนไทยออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงอันนี้คือประวัติศาสตร์ที่พวกเราสร้างกันและไม่มีใครมาลบออกไปได้ อย่างไรก็ตามต้องฝากพี่น้องชาวอุดรที่ผมเชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของประชาธิปไตย คราวที่แล้วพี่น้องชาวอุดร ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงแค่ 67% เท่านั้นครับแม่ น้อยกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งประเทศไทย ที่เชียงใหม่ 81% 100 คนคนเชียงใหม่ 81% ออกมาใช้สิทธิ์ พี่น้องชาวอุดรออกมาใช้สิทธิ์แค่ 67% แต่ผมเข้าใจได้ครับ เพราะว่าพี่น้องชาวอุดรที่มีความขยันที่มีฝีมือออกไปเป็นแรงงานต่างประเทศหมดใช่ไหมครับพี่น้องครับ ไหนใครมีคนรู้จักที่อยู่ที่อุดรต้องไปทำงานที่เกาหลีใต้บ้างยกมือให้ผมดูหน่อย ไหนใครรู้จักแรงงานอุดรฝีมือดีไปทำงานในไต้หวันยกมือให้ผมดูหน่อย อิสราเอลล่ะ ประเทศอื่นๆล่ะ มันเป็นเพราะสาธารณูปโภคที่นี่ไม่ได้รับการพัฒนาที่ดินไม่ได้น้ำไม่ได้สาธารณสุขไม่ได้การศึกษาไม่ได้ทำให้พี่น้องแรงงานเหล่านี้ต้องออกไปอยู่ต่างประเทศเขา ไม่มีเวลาที่จะมาเลือกตั้ง แต่ทุกครั้งที่ผมไปนะไปเกาหลีใต้หรือว่าไปอเมริกาไปเบอร์ลินก็เจอคนอุดรตลอด เขาก็ยังสนับสนุนพรรคก้าวไกลเพียงแต่เขาบอกว่ามันไม่สามารถที่จะเดินทางกลับมาเลือกตั้งได้จริงๆคราวนี้ถ้าเกิดพี่น้องชาวอุดรรักพรรคก้าวไกลอยากเห็นนายกอบจ.จากพรรคก้าวไกลอยากเห็นสสของพรรคก้าวไกลมากกว่าเขตหนึ่งที่อุดรต้องขอความกรุณาจริงๆครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องออกมาใช้สิทธิ์ต่ำกว่า 75% เราชนะยากมาก กระสุนกับกระแส กระสุนกับกระแส ถ้าต่ำกว่า 75 กระสุนชนะ ถ้ามากกว่า 75% กระแสชนะ แต่ผมไม่ได้มาแค่กระแสอย่างเดียวผมมาด้วยนโยบายผมมาด้วยความตั้งใจให้กับพี่น้องเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องรักในประชาธิปไตยไม่ต้องรักในพรรคก้าวไกลเพียงอย่างเดียวก็ได้ขอให้มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งกันเยอะๆเริ่มกันที่การเลือกตั้งนายกอบจ.ส่งให้คุณนิดอันนี้คุณนิดนายกนิดอยู่ไหนนายกนิด ไม่ใช่เศรษฐาทวีสินนะนายกนิดนี่คนอุดร นายกนิดอดิศรเป็นนายกอบจ.คนต่อไปของชาวอุดรได้บ่ได้ครับพี่น้อง เพราะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวต้องมาเจอกันบ่อยอีกมากกว่านี้แน่นอน คราวที่แล้วก็เพิ่งสงกรานต์เองเนี่ยจังหวัดอื่นเขาบ่นอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยู่กันที่อุดรพรุ่งนี้ขออนุญาตไปเจอกันที่ กาฬสินธุ์ และมุกดาหารอีกสองที่ สกลนคร ขึ้นเครื่องบินที่นครพนม ใช่น่าจะประมาณนั้นก็ประมาณนั้นครับยังไงเดี๋ยววันนี้ถ้ามีโอกาสได้ พบปะพูดคุยถ่ายรูปกันเยอะๆครับพี่น้องขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแคนดิเดตนายกจากพรรคก้าวไกลพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะะ